เอาละครับ หลังจากที่เราปิดปากพยานคราวที่แล้วเสร็จนะครับ เราจะไป quest ต่อไปกันเลยนะทุกคน อืม มันจะอยู่ข้างหน้านี้นะ โอเค อยู่ในวาเลนไทน์นะตอนนี้ อ้อ ลืมไปเราไปยืมม้าเข้ามานี่หว่าทุกคน ก็สำหรับ quest ตอนนี้นะครับ เราจะไปคืนม้าก็ได้หรือว่าไม่คืนก็ได้นะทุกคน แต่ว่าผมเป็นคนดีไง ผมไปคืนม้าดีกว่านะ เฮ้ยม้าฉัน
Am I glad to see you?
โล่งใจจังที่เจอนาย ไปเอาม้าคืนไปเว้ย
Here's your horse back, friend.
ฉันเอาม้ามาคืนเพื่อน โอ้
You really were just borrowing it.
นายแค่ยืมจริงๆด้วย มันกลัวเราปล้นม้ามันนะทุกคน
Appreciate it.
ไป ไป quest ต่อไปกันเลยนะครับ
Hello there.
ร้านไหนวะ อืม ไม่ใช่ น่าจะร้านข้างๆนะทุกคน โอเค ร้านเหล้านี่เอง มา
<laughs>
เฮ้ย เอาละ จัดไปเลย กำลังเมากันเลยนะทุกคน
Arthur, come here.
อาเธอร์มานี่เร็ว
I want you to meet our friends.
ฉันมีคนอยากแนะนำให้นาย รู้จัก
Nice to meet you.
ยินดีที่รู้จัก
Well, ain't you just the toughest teetin'
แม้ไม่เหมือนที่คุยโม้ไว้เลยนะพ่อหนุ่มชาวเขา
man?
โอ้
Oh, you be quiet, Anastasia.
เงียบน่ะ อนาตาเชีย ใครๆก็ดูออกว่า
Anyone can tell this one is a pussy cat.
นกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำหรอก
Exactly.
แน่นอนเขามันดูไม่ได้เรื่องหรอก
Yes, he's a pussy cat. Ain't that so, Arthur?
อย่างนั้นใช่ไหมอาเธอร์
Whatever you say.
ว่าไงก็ว่างั้น
How much you cost you?
ว่าแต่น้องขายเท่า ไหร่
Ain't that a nice way to talk to a lady?
ไม่สุภาพเลยพูดกับผู้หญิงแบบนี้เหรอ โอ้
Oh, I didn't know I was talking to a lady.
ไม่รู้เนี่ยเนี่ย ว่าพูดอยู่กับผู้หญิงเนี่ย
Excuse me.
ขอตัวละ โอ้อาเธอร์แม่งปากแซบนะ
Well, I must say,
อืม บอกได้เลยว่า
you got a fine way with the women, amigo.
ลีลาการจีบสาวของนายนี่สุดยอดจริงเพื่อน
Yeah,
เออพ่อหนุ่มนักลีลาเหลือรับประทาน
married her dandy and a charmer. Where's Bill?
แล้วบิวอยู่ไหน อ่ะโอ้
Oh, man.
ไม่ อยากจะนึกเลย
I dread to think about it. Hey, hey, hey.
เอาเฮ้ย เฮ้ยอยู่นั่นไง
There he is. Hey, about
นั่นมันทำอะไรของมันอ่ะ โอ้ รู้คำตอบแล้ว โอ้ ตีกันยับเลยนะทุกคนตอนนี้ แกมานี่เลย ยิงไอ้พวกสวานี่เลย โอ้แมวหน้าพวกเราจัดการกันได้นะ เอาว่ะ สอยมา สอยมา สอยกลับเว้ย โอ้ย โดน อุ้ย อืม สวน มา มา จัดไปหลายๆหมัด นี่ไง ไปเลย ไปคุยกับกำแพง ไหนลายต่อไปเป็นใคร ไอ้นี่ใช่ไหม มาช่วยเพื่อน จัดมาเลยฮาเวีย เออ สวย จัดไป หมอบไปอีกหนึ่ง เอาว่ะ เจ้าถิ่นมา ไม่นะ ทอมมี่ ไม่ต้องยุ่งเลย มานี่เลย ไอ้ขี้แย เอาเหรอ อุ้ย มันอัดฮาเวียล่วงเลยว่ะ หมัดแกอย่างกับผู้หญิงน่ะ โอ้โห <laughs> ปล่อยฉันสิวะ เออ ไปช่วยฮาเวียร์ก่อน เอ้ย ปล่อยดิวะ ไปช่วยฮาเวียร์มอร์แกน ไงพอคนเก่ง มานี่ โอ้โห โห ตัวใหญ่ด้วย อาเธอร์โดนอัดยับเลยนะทุกคน นายอยากโดนด้วยใช่ไหม โอ้โห อัดมานอกลานเลยนะทุกคนนะ เข้ามาเลยไอ้หนุ่มน้อย
Really, boy?
หนุ่มน้อยเหรอ
Kidding me?
แกต้องรอฉันเล่นแน่นอน หนุ่มน้อยงั้นเหรอ นี่ไงหนุ่มน้อย นี่ไงหนุ่มน้อย อุ้ย อุ้ยหมัดมันหนักมากเลยนะทุกคน
You must be.
แกใช่ไหมไอ้ซูเบอร์ประจำหมู่บ้านนะฮะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว
You okay there, Arthur?
ไหนโอเคไหมอาเธอร์ ใช่
I got this.
ฉันจัดการไอ้สวะนี่แล้ว โอ้โห โดนล็อก โดนล็อกทุกคน สลัด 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 อื้อหือ เกือบไม่รอด โอ้โห ยับเลยนะทุกคน เอาไงดีวะ โอ้โห มันต้องแพรี่นะทุกคน สวนตรงๆไม่ได้นะครับ โอ้โห เอาอีกแล้ว มาต่อยมา โอ้โห บีบคออย่างเดียวเลย ยับแล้ว อาเธอร์ ยับแล้ว สลัดอยู่วะ สลัด สลัด เออ ตากูเลว จัดไปของสมนาคุณ อืม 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 อีกหมัดไหม อีกหมัดหรือเปล่า หยุด หยุดเธอขอร้องได้โปรด ผมขอละ
Beg you, stop. Come, sir.
มาเถอะท่านคุณชนะ
You won the fight already.
แล้วแค่นี้น่าจะพอ
Surely that's enough. What business is it of yours?
แล้วมันเรื่องอะไรของนายวะ
No business.
เปล่าหรอก เปล่าหรอกครับแต่
No business, sir, but please, I beg you.
ขอร้องแหละ ผมขอร้อง โอ้โห อาเธอร์ยับเลยนะทุกคน เปลอะโคลนไปหมดเลยนะ อัดกันยับจริงๆ
Making new friends again, I see, Arthur.
ขยัน ผูกมิตรอีกแล้วนะอาเธอร์ ใครวะ
Look who we found sneaking about.
ดูสิว่าเราเจอใคร อยู่แถวนี้ โจเซเทโรนี่
Josiah Trelawney. Very similar.
ดูดีเหมือนกันนะ
Well,
แหมแหม
I thought you'd gone to New York.
ฉันคิดว่านายกลับนิวยอร์กไป แล้ว
And miss all this glamour.
แล้วจะให้พลาดชีวิตที่คุ้นเคยแบบนี้เหรอ
You <laughs> must be joking.
ล้อกันเล่นแน่ๆนายเป็นไงบ้าง
How are you?
Well,
ก็ดี
quite well indeed.
มันเจิดเลิศเลย
I went to Blackwater looking for you gentlemen.
ฉันกลับไปแบ็ ควอเตอร์ตามหาทุกๆท่าน น่ะ
You're not very popular,
ดูแล้วพวกนายไม่เป็นที่ต้อนรับเท่าไหร่ ไง
Ah, Javier
ฮาเวียร์และชาล
and Charles, I've missed you.
คิดถึงพวกนายจัง
And Bill looking as well as can be.
และ บิล ยังไงก็อย่าง นั้นนะ
Gentlemen,
สุภาพบุรุษ ยินดี ที่ได้พบ
always a pleasure.
You're right.
นาย พูดถูกพวกเราไม่เป็นที่ต้อนรับเท่า
We ain't too popular in Blackwater.
ไหร่ที่แบ็ควอ
We left a lot of money there.
เตอร์ เงินทางนั้น ที่เราทิ้งไว้
And young Sean, it seems.
แล้วก็ไอ้หนูชอนด้วย
Sean,
ชอนเหรอ
you found him.
นายเห็นเขาเหรอใช่
Yes, I have.
ผมเห็น
He's being held by some bounty hunters,
เขาถูกล่า ค่าหัวคุ้มตัวไว้
trying to see how much money the government will pay them.
กำลังจะดูว่ารัฐจ่ายค่าหัวให้เท่าไหร่
I know he's in Blackwater,
ฉันรู้ว่าเขายังอยู่ที่แบ็ควอเตอร์
but there's talk of them moving.
แต่ เขากำลังจะเคลื่อนย้าย
Well, if we step foot in Blackwater...
อืมขืนพวกเราก้าวเท้าเข้าไปที่แบ็ควอเตอร์
Ah!
ได้ตายศพไม่
Well, then we're dead men for sure.
สวยแน่นอน
There'll be Pinkertons all over the place, but
มีพวก พิงเกอร์ตันเต็มไป หมดแต่
if he's alive, we gotta try.
ถ้าเขายังไม่ ตายเราก็ต้องลอง
Of course.
ใช่แน่นอน
It's you they want, Dutch.
เขาต้องการตัวคุณดัต
Always is.
อยู่แล้วล่ะ
Charles,
ชาว
go find out what you can, carefully.
ไปเช็คดูว่าพอทำอะไรได้บ้าง ระวังตัว ด้วย โจเซ
Hosea, take Javier.
ไปกับฮาเวีย
Arthur,
อาเธอร์
go get yourself cleaned up.
ไปล้างหน้าตาซะ
Join them when you're ready.
แล้วค่อยตามไปสมทบ
What about me?
แล้วผมล่ะ
Well, exactly.
เออน่ะสิ แล้วนายล่ะ
What about you? What does that mean?
แล้วมันหมายความว่าไง บิวเอ้ย มาเถอะ <laughs> ไอ้บิวออกจะซื่อบื้อหน่อยนะทุกคน โอ้โห เปื้อนไปหมดเลยนะทุกคน เอาละภารกิจสำเร็จ โอเค ไปไหนต่อเอ่ย อืม เดี๋ยวผมขอตัดไปที่ quest เลยแล้วกันนะทุกคน เพื่อเอ่อประหยัดเวลานะครับผม ไปตัดกันเลย
Thank God somebody's doing some work around here.
<laughs> นี่เองบ่นข้าใช่ไหมวะ
Mercy.
เมตตาด้วย
Come on.
เธอนะ
Mercy.
เมตตาฉันที
You got some speaking to do of your own.
แกมีอะไร จะบอกเราหรือยังเรื่องเก่า
About that old gang of yours.
ของแก๊งแกนะ
I said,
ก็บอกแล้ว
I told you,
ฉันบอกว่า ฉันไม่รู้
I don't know nothing. That's what I thought.
คิดไว้ไม่มีผิดเลย โอ้ใจเย็นก่อนสหาย
Whoa, hold your horses there. It seems the uh, cat has got our friend here's tongue.
ดูเหมือนเพื่อนเราคนนี้ท่าทาง จะลิ้นแข็งใบกิน
I was thinking Mister Williamson could have a word.
เพื่อนฉันคุณวิ ลลิมสันเขามีอะไรจะบอก แกจะบอกไหมไอ้หนุ่ม
Boy. Told you, mister. I told all of you.
บอกกับ คุณทุกคนผมไม่รู้อะไร
I don't know nothing.
เลย
They, they ain't no friends of mine.
พวกนั้นไม่ใช่เพื่อนผม
I just been riding with them for a while.
ผมเพิ่งมาอยู่กับพวกเขาได้ไม่ นานไอ้ตอแหล
You see, we heard that part, so how about you tell the truth?
โธ่ โอ้โห อ่านซับไม่ทันนะทุกคน ดัดให้ผมจัดการ
Hurt him, so the next time he opens his mouth, it is to tell us what is going on.
นะ แล้ว พอมันเปิดปากมันจะ ได้บอกความจริงกับพวกเรา
Ah, who am I kidding?
โอ้ไอ้หนู
One of O'Driscoll's boys couldn't open his mouth, but he'd tell a lie.
แกคิดจะปั่นหัวกันอย่างนั้นเหรอ ไอ้สมุนผู้ภักดี แกคิดจะหลอกฉันกันเหรอ
Screw it.
ช่างมันสิวะ
Let's just have some fun.
งั้นเราหาอะไรสนุกสนุกทำกันดี กว่า
Hell yeah.
จันป๋องแปงมัน จัดไป
What's he doing? Where's he going?
แล้วเขาจะไปไหนอ่ะ เขาจะทำอะไร โอ้ ไม่ต้องห่วงหรอกนะแค่จะเจือนไข่แกทิ้งแค่นั้นเอง
All along, boy. Just gonna cause you trouble.
ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก <laughs> ในอาณาจักรโรม
You know, in Imperial Rome, eunuchs was among the happiest and most loyal of courtiers.
พวกขันทีเป็น พวกที่ เป็นแบบ แกเลยจงรักภักดีอ่ะ
You sick bastard!
ไอ้พวกวิตฐาน
Oh, what do you want from me?
พวกแกต้องการอะไรกัน
Well, you are gonna talk.
ก็แกไม่อยากจะบอก เองคำถามก็คือ
The only question is now or after we got these little fellers off.
จะบอกตอนนี้ หรือแกอยากบอกลาเพื่อนตัวน้อยของ
Okay, okay, listen.
แก โอเค โอเค ฟัง นะ
I know where O'Driscoll was holed up,
ผมรู้ว่าโอดิสโกมัน ซ่อนอยู่ที่ไหน
and you're right.
คุณพูด ถูก
He don't like you
มันไม่ชอบพวก คุณพอๆกับที่พวกคุณ
any more than you like him.
ไม่ชอบมันอ่ะเขาอยู่ที่กระท่อม
He's at Six Point Cabin.
Six Point โอ้เดี๋ยวฉันพาไปเอง
Oh, I'll take you there. Serious.
จริงๆ
I don't like him.
ฉันก็ไม่ชอบหน้า มันหมาย
I mean, I like him even less than I like you, no offense.
ถึงไม่น้อยไปกว่าเกลียดพวกคุณหรอก ไม่ได้จะว่านะ
None taken.
เขาไม่ถือหรอก
Okay then, partner.
โอ้สหาย
Why don't you take a few of us up there
งั้นทำไมไม่พาพวกเราไปที่ นั่นอ่ะตอนนี้เลย
right now? I got this, Dutch.
เดี๋ยวจัดให้ดัช
Should be fun.
คงสนุกน่า ดูเอาละนายเร็ว
All right, you. Come on. Let's go.
เดี๋ยวพาฉันไป
Killed him.
เจือนมาเลย
Let's both hope you aren't trying to trick us, O'Driscoll.
<laughs> หวังว่าแก คงไม่คิดหลอกพวกเรานะไอโอโอดิสโก
I ain't no O'Driscoll.
ฉันไม่ใช่ชื่อ โอดิสโกนะ
Well, you sure as shit was.
ถ้าเหม็นเหมือนขี้ละใช่แน่
John,
จอห์นบิลมานี่
Bill, come here. We got a social call needs making.
เรามี ธุระต้องไปสะสาง
Where we heading?
พวกเราจะไปไหนกัน
Uh, up into the hills behind Valentine.
ขึ้นเขาไปหลังวาเลนไทน์ฉันจะพาไป
Uh, well, I'll show you.
John, you take this little bastard with you.
จอห์นนายเอาไอ้หนอนนี่ไปด้วย ถ้ามันตุกติก
Any nonsense.
เจือนมันได้เลย แน่นอน
You gonna pay your buddies our
พวกเราจะไปส่งความคิดถึงให้กับเพื่อนเก่าสักหน่อย
Taking us to Colm?
That's what he says.
มันว่าอย่างนั้นอะไปเร็ว
Come on.
I'm taking you to him.
ผมจะพาคุณไปฟังนะ
Look, I- I'll give you more directions when we're close.
ผมจะบอกทางคุณว่าเราเข้า ใกล้แล้ว
But if I know where we are,
แต่
it's up past Valentine.
ที่ที่เราอยู่ตอนนี้มันต้องผ่านเมืองวาเลนไทน์ไป ก่อนโอเค
I'll leave.
ฉันนำเอง โอเค ทุกคนผมจะไปเฉพาะเอ่อฉาก cutscene นะทุกคนนะ อันไหนที่ไม่ใช่ cutscene ก็เอ่ออ่านซับเอานะทุกคน เพราะว่า
Sharing saddle with an O'Driscoll.
มันคุยบทคุยมันเยอะ
Who'd have thought?
How many times I gotta say?
มากเลยนะ ทุกคน
I ain't an O'Driscoll.
You sure look like one, and you smell like... God damn! You smell like one, too.
I smell like horse shit.
That's right. Boy, are you high.
Morgan, you got throwing knives in your saddlebag. Dutch said that you might...
ตัดบอกว่า ไหนต้องใช้เอ่อไหนวะ
I was asked
มีดขว้างเหรอ ไม่เห็นมีนี่ อยู่ตรงไหนวะ
to give them, and I'm doing you the further courtesy of telling you about it.
Next time you want to give me something,
หาไม่เจอนะทุก คน
how about you give it to me
น่าจะ ต้องไปถึง quest ก่อนละ น่าจะมีให้
instead of hiding it somewhere, hoping the opportunity comes up to mention it?
Last goddamn favor I do you.
Hey, hey, if, if I got my bearings, it's over here. Yeah, I know this country. Take this track up through the rocks.
How you holding up, John?
Fine. Still ain't right, but I'm fine.
You damn well should be after all that bed rest.
Hey, all right. Abigail wouldn't let me up. You know her. She won't be reasoned with.
Well, when you was having a failure of reason and hiding behind your woman, we were getting shot at.
And I'd do the same for you if you was in a bad way.
I hope so, but I fear you don't know how to help anyone, except in yourself.
You see, O'Driscoll? If this is how he treats his friends, imagine what he does to his enemies.
I got an inkling of what y'all do to your enemies when you put those gelding tongs to my parts.
Hell,
ไอ้เคียเรนมันกลัวโดน
you still got those tongs?
เจือนไข่นะทุกคน
I got a knife. Won't be so clean, but it'll do the job.
Now we go left, uh, road will take us up and round.
จะ เจือนไข่อย่างเดียวเลยนะ เคียเรนก็คือไอ้คนที่ซ้อนหลังจอนอยู่นะทุกคน
Those are the hills. Head for 'em.
โอเค ใกล้ถึงแล้ว
Save your horses. We gotta climb, boys.
You know, you all ain't that different from the O'Driscolls.
What did you just say?
I've been watching you all these weeks, and, uh...
You've been tied to a tree. You don't know nothing about this gang.
Yeah, well, I'd, I'd say you don't know much about the O'Driscolls. But maybe I know more about you than you know about them, and I know all about them, so...
Tell us then, how are we like those mongrel dogs?
You're outlawed like them. You're out to survive like them. You live rough. You live hard. Fighting the law, nature. You're out for yourselves.
See? This is why you're an O'Driscoll, O'Driscoll. You're out to survive. We're out to live. Free. Colm's a sneak thief and a killer. Dutch is... Dutch is more like a teacher.
From where I've been,
สิ่งที่ ต่างกันระหว่างเอ่อโอดิส
you just look the same as
Then you looked, but you ain't seen.
โกกับแก๊งของดัสนะครับ ก็คือโอ ดิสโกเนี่ยมันปล้นฆ่าไม่เลือกเลยนะทุก
Okay, now, now cut left up here.
คน
We, we go down the hill into the forest.
ส่วนของดัสเนี่ยเอ่อ
We're going in quiet,
จะเลือกปล้นนะทุกคน แล้วก็ไม่
taking them out as we find them,
ฆ่ามั่วซั่วนะ ทุกคนนะ
trying not to set things off. But if we do, we move quick and hard. Settle this like we know how, okay?
แต่ถึงอย่างนั้นก็ยุคสมัยนั้นก็เป็นเอาลอนะ เป็นแก๊งโจรเหมือนกันนะทุก
Okay by me.
คน
With you, Morgan.
เอาละน่าจะถึงแล้ว
All right, then.
Through the trees here.
ผ่านต้นไม้นี้ไป มา ใกล้ละ
Hey, we're real close. I'd leave your horses the other side of this clearing.
I'll get my guns off my horse, and I'm ready.
Easy, Bill. Quiet.
ไอเบลใจร้อนนะทุกคน เอ๊ะ ไหนว่ามีด หาไม่เจอนะทุกคน
This is it. The cabin's just the other side of this hill.
Okay. Off your horses. Let's go.
You gonna get them knives?
I said easy.
จะให้ใช้มีดตลอดเลยนะ ไหนว่า หาไม่เจอนะทุกคน เออ แป๊บหนึ่งนะ มันอยู่ในหมวดไหนวะ อ๋อ นี่ไง เจอละ โอ้โห หาตั้งนาน
Follow me, all right? It ain't far.
ตามฉันมาตกลงไหม อีกไม่ไกลแล้ว
We might have shared a horse, but we ain't friends.
เรานั่งม้าด้วยกันแต่เราไม่ใช่เพื่อนกัน
Remember,
อย่า ลืมซะละฉันจับตาดูนายทุกฝีก้าว
I'm watching you. Every moment.
I ain't gonna shop you now, come on.
ฉันไม่คิดจะเล่นนายตอนนี้หรอก
It'd be suicide.
ไม่เอาน่าฆ่าตัวตายชัดๆ
You'll die, boy.
แกจะได้ตายไอ้หนู
But you'll lose your balls.
แต่ก่อนตายแกจะถูกเจือนไข่ก่อน
Right.
ครูเจือนไข่ตลอดเลยนะ มา โอเค มีดพร้อม
Okay, get down.
โอเค ลงไปสิ
Cabin's in the clearing down there.
กระท่อมอยู่ในทุ่งโล่งนั่น
There'll be a bunch of fellers hiding out there too.
มีพวกมันหลายคน ซ่อนอยู่ด้วย
Are these fellas armed?
พวกมันมีอาวุธไหม
Armed,
อาวุธเหรอ เหล้ายา
drunk, wary of strangers, yep.
ระวังคนแปลกหน้า ใช่
And Colm O'Driscoll?
แล้วคมโอดิส โก้ล่ะโอ้
He'll be holed up in his cabin.
เขาหลบอยู่ในกระท่อมน่ะ หมดสภาพเมาไม่
Passed out, dozed blind, likely as not.
ได้สติ มั้งนะ
And over there,
นั่นไง
someone's coming.
มีคนมา
So, uh,
แล้วใครจะเป็นคนบอกว่าเราคว้าน้ำเหลวกลับมาล่ะ
Let me think.
ให้ฉันคิดก่อนนะ
Feller that spooked
ไอคนที่ทำเสียงไง ฉันว่านะ
I'm gonna drain it. I- I'll catch up.
ฉันขอเยี่ยว ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะตามไป
No, we ain't gonna fall for that.
ไม่ พวกเราไม่หลงกลนายหรอก
We're gonna wait so you can tell him yourself.
เราจะ รอนายอยู่นี่ นายต้องไปบอกเขาเอง
Yeah, yeah.
เออเออเออ
If anyone was actually gonna shoot the messenger,
แล้วถ้ามี คนยิงคนส่งข่าวล่ะ
it'd be that mean son of a bitch.
มันก็แปลว่าชิบหายแล้วละสิ อื
Mm, yes, sir.
มครับท่าน
Come on,
เดี๋ยวสิ
get off.
รีบฉี่แล้ว ชู เดี๋ยวเข้า
What are we doing about the pisser, Morgan?
ให้เราทำ ไงกับคนที่ยืนเยี่ยวอยู่ มอร์แกนต
The one by the tree.
รงต้นไม้นะ
I'm gonna deal with this first feller.
ฉันจัดการ เองไอ้คนแรกนะ
Okay,
โอเค
go to work.
เริ่มงานเลย โอเค เราจะจัดการคนแรกเลยนะทุกคน
Don't move.
อย่าขยับ ปัก เข้าให้หนึ่งศพ
Don't you damn move.
เราอยู่นี่นะ
Morgan, the next two.
มอร์แกนแล้วอีกสองคนนั่นล่ะ
What's the plan?
มีแผนยังไง
Keep back where they won't hear us.
ก็ ไปตรงที่มันไม่ได้ยินพวกเราพอมันเริ่มฉัน
When I move, you move. Take 'em out at a distance.
โอเค พอมันเริ่มนายก็เริ่ม อย่างเงี้ยนะ
I can do that.
Sooner we get this over with.
เล่นด้วยแล้วก็อ่านซับไปด้วยมันก็อ่านผิดอ่านถูกนะทุกคนขออภัยด้วยนะ ครับ
I left our guide up there.
โอเค เก็บมีดก่อน
Meek as a little lamb.
He better be.
ชีวิตต้องชอบนะทุกคนนะ โอเค ได้กระสุนมานิดหน่อย มีดขว้างคืนนะ อืม ได้แหวนด้วย
Feller on the log.
คนที่อยู่ตรงขอนไม้เราจะทำไงกับมันดี
Take him quiet, Marston.
ทำให้เงียบมาสตัน
Okay.
Get your hands dirty for a change.
ลองซ้อมมือดูสักหน่อย กันนะ เผื่อมันพลาดนะ โอ้โห ภาพสยดสยองมากเลยนะ
Jesus.
พระเจ้า
Okay,
โอเคแล้วไง
now what? We're at the perimeter.
เราอยู่พื้นที่รอบนอกนี้แล้วนะ
Time to move on.
ถึงเวลาจัดการไปแล้ว
You ready?
นายพร้อมไหม
As I'll ever be.
ฉันพร้อมตลอด
Let's go.
ไปได้เลย
Doing, O'Driscoll?
ไอโอดิสโก้สบายดีไหม โอ้โห เปิดงี้เลยเหรอ เอาล่ะทุกคน ยิงกันนัวแน่นะจังหวะนี้
We move quick! We move hard!
Come on, then!
เอาดี เอาดี
What are you hiding out in the woods for?
เอ้ย ไอบิล take cover ดิวะ
We got him!
บุกยิงกันเลยเหรอ
It's time to...
อุ้ย อุ้ย เต็มหัว เป็นเรื่องจริงนี่ตายไปแล้วนะทุกคนนะ
We catch you unawares!
ยิงไข่แม่งเลย เอ้ย อย่าขวางทางปืนดิวะ
O'Driscoll's, we got you
ฉันจะอ่านแกพวกโอริสโก โอ้โหยิงไม่โดนได้ไงวะเนี่ย
Oh.
เต็มเต็ม โอ้โห ผมก็ว่าเล็งถูกนะนะทุกคนนะ
This is quite a hideout.
You stay here, you're dead man.
โอเคโดน เช็ค cover ใหม่นะทุกคน มาดี อืม เต็มหัว
Clean 'em out!
Die, you drunk idiots!
Fella's coming back in a can. Watch out! Don't run away from me!
เฮ้ย ข้างหลัง
Worthless O'Driscoll hides!
Run and hide if you don't want
โอ้ยิงกันมั่วอีตัว ขอใช้สมาธิเล่นแป๊บหนึ่งนะทุกคน ยิงไม่โดนเลยอ่ะ โอ้โห
Come at me, you are!
โอ้ย ค่อยๆบรรจงเล็ง
Leave 'em. Colm's still here.
เฮ้ผมบอกว่าโคมอยู่ในกระท่อมนะ
I'll check.
ฉันจะไปดู
Look out here.
ไหนดูที่นี่ไว้นะ โอเค ก่อนไปดูขอช้อปปิ้งแป๊บนะทุกคนนะ ไหนมีอะไรให้เก็บบ้าง แกมีของดีนี่ ไอ้ขี้เมา เฮ้ย เก็บดีวะ เออ สวย เหยื่อสัตว์กินพืช อะไรเอ่ย หัวผักกาด ของดีเพียบเลยนะทุกคนนะ เอ้ย ไม่ใช่จะอุ้มโว้ย จะเก็บของ โอเค น่าจะไม่มีอะไรให้เก็บแล้วนะ ไป ในกระท่อมมีอะไรวะ มีตีนวะ โอ้โหย เฮ้ย โอ้โห เกือบไปแล้วนะทุกคน ใครมาช่วยเนี่ย
You all right?
เอา
Sure.
เคลียร์เลนช่วยไว้นะทุกคนนะ
Colm O'Driscoll.
โคมโอดิสโก
He ain't here.
มันไม่อยู่ในที่นี่
You set us up.
แกหลอกพวก เรา
Come here!
มานี่
What?
อะไรแกหลอกพวก
You set us up.
เราเปล่าฉันไม่แกหลอกเราโคมออดิสโกมันไม่ได้อยู่ที่นี่
No, I didn't. Did. Colm O'Driscoll ain't here. He was here, I swear.
เขาอยู่ที่นี่
I swear.
ฉันสาบานได้ฉัน
I, if I was setting you up, I, I wouldn't have saved your life.
ถ้าฉันหลอกนายฉันคง ไม่ช่วยนายหรอก
It's a good point, Arthur.
มันมี เหตุผลนะอาเธอร์
All right, then, go on.
ก็ได้งั้นไปจากนี่ซะ
Get out of here.
Hey?
ไงนะ
I won't kill you.
ฉันจะไม่ฆ่า แก
Didn't set you up.
Get lost.
Get lost.
ไปงั้นเหรอ
I'm letting you away.
ฉันจะปล่อยให้แกไป
Now go on, get out of here.
แกไปได้แล้ว ไปจากที่ นี่ซะแบบนี้มันก็เหมือนกับฆ่า
That's as good as killing me.
ฉันข้างนอกนั่น
Out there,
ไม่มีพวกนาย
without you, Colm O'Driscoll's gonna lose his mind about this.
ไอ้โคม ต้องสติแตกกับเรื่องนี้แน่ๆเลย
So?
แล้วไง
So I'm one of you now.
ตอนนี้ฉัน เป็นพวกนายไปแล้ว
Give me a break.
เดี๋ยวก่อนนะ
All right, then.
เอางั้นก็ได้
But I'm warning you.
แต่ฉันจะเตือนแกไว้ฉันรู้
I know.
เอาละ
Come on, let's get to camp.
กลับไปที่แคมป์
So you got the cash then?
แล้วนายได้เงินหรือ ยังอะเงินอะไร
What cash?
ใช่ที่เนี่ยมันมีเงินนะ
Yes, usually there's some cash in the chimney.
อยู่ในปล่องไฟ
I'll check it.
ฉันไปดู เอง
The rest of you boys get to camp quick.
ที่เหลือกลับไปที่ แคมป์เร็ว
See, Arthur?
เห็นไหมอาเธอร์ฉันก็ไม่ได้
I ain't so bad.
Hey, Bill.
แย่เท่าไหร่นี่บิล
You tell Dutch old Kieran ain't worth killing
แกบอกด้าน ด้วย ยังไม่ต้องฆ่าไอ้เคียเล่น
just yet.
แค่ตอนนี้นะ
Right you are.
ได้ตามนั้น โอเค มาดูว่าในกระท่อมมีเงินไหมนะทุกคน อย่างอื่นก็ต้องช้อปปิ้งกันรัวๆเลย มา อืม มีกระสุนลูกซองให้ด้วย เก็บไม่ได้เหรอ ได้สิ อืม เคนตักกี้น่าจะเต็มนะทุกคนนะ อืม อ่ะ ดื่มแล้วเก็บเลยแล้วกัน มา อ้าว เก็บไม่ได้ ช่างมันนะทุกคนนะ คลิปเงินสด อ๋อ นี่ไงเงินเพียบเลยนะทุกคน สิบเอ็ดเหรียญ สิบสองเหรียญ อีกอันนี้ สิบสามเหรียญป่ะ โอ้ สิบห้าเหรียญ นึกว่าจะแบบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะทุกคน ไหนในเกมมีอะไรเอ่ย อืม น้ำมันงู กระสุนลูกซอง อืม มีอะไรอีกวะ โอ้ ในกล่องนั่นไง ตรงพื้นเหมือนมีอะไรสักอย่างนะ โอเค เงินหนึ่งเหรียญ โอ้ นี่ไง ของดี ลูกซองลำกล้องคู่นะทุกคน โอเค ไหนทำความสะอาดสิ เคลอะมากเลยนะทุกคนนะ โอ้พอเช็ดมาแล้วสวยนะเงาวับเลย โอเคเสร็จโจร อืมใช้ได้ มีอะไรอีกไหม ข้างใต้เหรอ อ๋อมีเงินอยู่ข้างใต้นี่เอง โหเป็นปึก
At least you got something tucked away.
เลยหกร้อยเหรียญ โห เยอะนะเนี่ย โอ้ส่วนแบ่งแก๊งสามร้อยเหรียญส่วนแบ่งของคุณโอ้ได้น้อยชิบเป่งเลย โสมยายุวัฒนะเหรอ โอเคทุกคนได้เวลาหนีออกจากพื้นที่นี้แล้วนะ เกือบเหลือแต่ชื่อแล้วนะเธอเมื่อกี้โอ้โห ไป อาชาใน ได้เวลาไปแล้วล่ะ กลับไปที่แคมป์ก่อนนะทุกคนนะ อืม แคมป์มีไหนวะนี่ไง เอาล่ะผมว่าผมขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนไว้เจอกันใน อี พี ถัดไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ